ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเด้อเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดงานเบิดมื้อเลยพี่น้อง <laughs> มาทักทายเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะ เพิ่งจะเลิกงานจ้า เลิกงานแล้วก็เลย มาสวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะคือฮอดสุผู้สุคนเด้อ ละเบิ่งพี่อันเว้าไปนำพี่น้อง โชคดีบักคักจ้ามื้อนี้ฝนบ่ตก คันมื้อใดฝนตกก็สิได้นั่งรถบัสมาล่ะพี่น้อง คลิปก็บ่ได้ลงมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดงานยุ่งคักจ้ามื้อนี้โอ้ยลูกค้าอยู่ร้านอาหารหลายคักจ้า เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศเมืองนอก ตอนเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าประเทศไทยจักโมงแล้วตอนนี้ อืม อยู่เมืองนอกตอนนี้ก็ว่าแต่สิห้าโมงจ้า ประเทศไทยก็สิประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละเนาะเบิ่งส่ง เบิ่งพี่น้องจ้า พาเพื่อนๆไปหาคอนเทนต์ก่อน คอนเทนต์มีอะไรเอ่ย ก็มีแต่ดอกไม้ตามริมทางนะเพื่อนๆจ๋า ดู มีสีเหลืองสีขาวด้วยเพื่อนๆ เบิ่งพี่น้องอุ้ยอ่อนซ่อนดอกไม้ งามคักเบิ่งจ้า เบิ่ง อันนี้ก็สีขาว งามตาเลยพี่น้องจ๋า คอนเทนต์บ่มีหยังหลายนอกจากดอกไม้กับธรรมชาติข้างทางเนาะพี่น้องเบิ่งพุ่นเอาความสวยงามมาฝากเพื่อนๆอืม โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ยเฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยพี่น้อง อืมเมื่อยแต่เฮาก็ต้องสู้ต้องทนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อพ่อกับแม่เฮา เพื่อลูกเฮา อืมดีใจที่มีงานเฮ็ดพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกนี่ มีงานเฮ็ดก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ดีแล้วพี่น้องมีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะพี่น้องว่าบ่ ป๊าดอ่อนซ่อนบรรยากาศ มายามใดนี่ สดชื่นบักคักเลยพี่น้องจ๋าสูดอากาศไปนำย่างไปนำ เออ พี่น้องกะสู้ๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเป็นครีเอเตอร์นะสู้ๆสุผู้สุคน มันขยันลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครีเอเตอร์มือใหม่ที่ บ่คันได้รู้กฎกติกาเนาะจ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่าแต่ทางนี้ก็ยังบ่รู้เต็มที่เลยพี่น้องต้องศึกษาเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆจ้า โอ้ย เฮ็ดงานมื้อนี้แปดชั่วโมงพี่น้องจ้า แปดชั่วโมงก็สร้างเถอะเนาะพี่น้องชั่วโมง หนึ่งก็เป็นเงินเป็นคำเบิด แปดชั่วโมงก็ได้เงินมาหน่อยจ้ามื้อนี้ เฮ็ดงานเมืองนอก แต่อ่อนซ่อนคักพี่น้องจ้า แต่ละชั่วโมงนี่โอ้ย ได้หลาย เบิ่งพี่น้อง ความสวยงามโอ้ยงามคักพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาทักทายสวัสดีเพื่อนๆตอนเย็น เออเอาไว้คลิปหน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ